อ้าวเริ่มสิมางออกจากกอได้แล้ว เอ้ย โอ้โอ้โอ้ทับหัวงัวแล้ว บอลลง พ่อพ่อ พ่อ มันจะลงหอยหลังคา เบิ้งพี่น้อง ทับคอกงัวเต็มเต็ม ถ้าเป็นงัดอันนี้กว่านี้เล็กน้อยนี่เต็มโบกตอนนี้งัวได้โอกาสยื้อกินใบไผ่ครับ งัวก็เก่งพะโล้ไปยื้อกินยอดไผ่ได้กี่เสย เฮงได้บัด ตำไปหาปัญญาบัน ตำไปหาปัญญาบันบ่บัด มาสัวห้าอีกแล้วกัน <laughs> เต็มสูบ ตอนนี้ปกหัวงัวไปแล้ว ปกหัวงัวไปละ เอองัวกินยอดไผ่เสยอยู่ <laughs>
เดี๋ยวเขาทำอยู่บ่เห็นออกไป
ข้าถืออยู่นี่ดิ ลงมามัดเองกับของสีได้อยู่ตัวเย็นนี่ มันไปยังมันดึงเบรกมือไว้อยู่สมบ่รถนั่น เออ ลูกน้องว่ามีจักลงรถตัวนี้ ไปมัดที่เรายังสิยางลวงมาอยู่
อ่อนเลย
แต่ตำไฟอยู่แล้ว
ฮะ
ตำไฟอยู่ เออ
สี่ทอสองรถ สิบล้อรถสองสิบแปดล้อจอดสองคัน
ไอ้งานเลยเจ็ดชั่วโมง งานอะไรทำพนักงานโรงงานเนาะ ถ้าก็เฮ็ดโอทีตัวนี้ เขาเฮ็ดโอทีอยู่สามมื้อยังบ่ได้ได้สามพัน
บอกเฮ็ดเกินละบ่ มันสิใส่บ่แม่นลูกน้องมันเถอะเนาะ แบบก็ให้ญี่ปุ่นพวกญี่ปุ่นเฮ็ดอันนั้นมันบ่ เอา อยากได้ก็บันทึกเอา
นี่ก็ มั่วไปแล้ว
ตอนนี้งัวก็เล่มปลายให้แล้วล่ะ
สิบแปดเป็นไรคุณมาทางไหนมา ตำไฟเนี่ยโอ้โหว่า งาน
บ่ขึ้น
ตามลงมันอย่างนี้อยู่นี่แต่ว่ามีเสียง ตามลงเลย ออกหา
แล้วล่ะแล้วล่ะครับแล้วล่ะ
แล้ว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 
ตอนนี้รถไถมันก็บ่ออกเพิ่นว่ามันย่านว่าซั่นใหญ่หลาย
โอ้ออกมันหมด
บ่จักเด้ห้องบ่ทันเอาออกก็สิแปลว่าบ่ทันเอาออกซั่นตัว ถ้าแม่นแม่นผมเป็นผู้ขับรถไถนี่ผมว่าไฟจูดเอาครับ
มันบ่แล้วได้มือเดียวไฟสูง
บ่
เป็นจังไดล่ะ
ว่าเอาเอาอย่างบอกอ้อนแดวไปเย็น เอาละ